เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และ ครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งอาณา ราษฎร ตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันเสาร์ที่สี่พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง